มาดูแตงกวาเพื่อนๆ ต้นเล็กๆก็เลยคิดว่าจะไม่เอาขึ้นแต่กลางคืนลมแรงทำให้ต้นแตงกวาหักค่ะ เนี่ยหักแตกออกไปเลยนะคะเนี่ย หักค่ะเพื่อนๆลมแรงมาก ต้นแตงกวาหัก ก็เลยต้องเอาขึ้นเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ นี่เราจะใช้กระสอบเก่าอย่างนี้ค่ะตัดออกแล้วเราก็จะแกะเอาเส้นของกระสอบเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แกะเอามาเลยค่ะกระสอบเก่าที่ยังเหนียวอยู่นะคะ เนี่ยเราก็แกะออกมาอย่างนี้ เอาเส้นใยกระสอบเนาะ มัดแตงขึ้นขึ้นค้างค่ะ ต้นไม่ใหญ่ว่าจะไม่มัดแล้วนะ ลมแรงมากค่ะ ลมแรงแล้วแตงเขาก็หักต้นเขาก็หักเสียหายเนาะเพื่อนๆก็ต้องเอาขึ้นเนาะ พับอย่างนี้สองทบอย่างนี้ แล้วก็มัดที่ ที่ปลายแตงอย่างนี้เลยค่ะ มัด แล้วเราก็เอามาโยงนี่ค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ พันเอาไว้ให้ให้เขาขึ้นไปนะคะ ก็ลมก็ปะทะมาก็ต้นก็จะไม่หักเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้นนี้หักแล้ว โยงขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ ต้นจะได้ไม่หักแต่ว่าต้นนี้หักแล้วแต่ก็ว่าเขาไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่านั่นแหละ การเจริญเติบโตก็จะช้าถ้าต้นหัก โยง นี่มันจะตึงอย่างนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้แหละเพื่อนๆ เนี่ยพูดถึงถ้าลมแรงๆอีกสองสามคืนเนี่ยเขาจะแกว่งอย่างนี้ถ้าถ้าเราไม่มัดโยงนะคะแกว่งอย่างนี้แล้วเขาก็จะหักลงไปเนาะ ทีนี้การเจริญเติบโตก็จะหยุดจะหยุดค่ะ เราต้องโยงเอาไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยถ้าโยงอย่างนี้ก็ โยงอย่างนี้ลมพัดมาแกว่งอย่างนี้เขาก็ไม่หักนะคะเพราะว่ามีเชือกดึงเอาไว้อยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือต้น สองต้น สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆถ้าหักก็ เสียหายเหมือนกันนะคะเสียดายกว่าจะปลูกได้เนาะ เนี่ยเราก็โยงไปเลยค่ะ โยงใส่ตะข่ายเนาะ สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็พันเถาเขาไว้ เนี่ยยังไงก็ไม่หักค่ะ เพราะว่าเขาตึงตรงนี้ตึงเนาะลมก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มีเชือกคอยดึง นี่แหละค่ะทำแบบนี้แหละเพื่อนๆ ต้านลมได้ดีค่ะเพราะว่าเกษตรบ้านเราค่อนข้างจะเป็น เกษตรฤดูแล้งเนาะแล้วก็ลมก็แรงด้วยค่ะแถวภาคเราเนี่ย ลมแรงมากทีนี้การต้านลมเราทำแบบนี้ก็ได้ผลค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ